อืมมาดูกัน อันนี้ร่องรอยเก่ารูเก่านะครับที่โดนเจาะไปแล้ว <laughs> วันนี้นะฮะเรามาแอบดูอีกก็จะมีมาอีกนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยรูเก่าอยู่ตรงนี้นะเนี่ย รูเก่าที่เคยโดนเจาะไปนะครับมีอยู่แล้วรูนึงแต่เราบังเอิญว่าเราเห็นทันไง วันนี้ก็ ที่เดิม เห็นไหมไม่ได้เดินแดดูแค่วันเดียวเห็นไหมมาอีกแล้ว <laughs> เห็นไหมดูครับ ไม่ได้มาเดินดูแค่วันเดียวนะ เอาเด เนี่ยเจาะเข้าไปข้างในนี่แหละ นี่เข้าไปเนี่ย โอ้โหเฮ้ยลูกเหม็นก็อยู่ตรงนี้ดู ลูกเหม็นก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย ลูกเหม็น เออไม่ได้กลัวนะ อืม เจาะเข้าไปเนี่ยยาก็เต็มไปหมดเห็นไหมฮะเนี่ย เดี๋ยวเราลองล้วงดูดิเอาตัวออกมา อยู่ตรงไหน หาตัวก่อน อืม แย่แล้วอย่างนี้นี่ครับเจอตัวแล้วเนี่ยกินเข้าไปถึงนี่แล้ว โอ้ยตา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 ย อืม กินเข้าไปลึกพอสมควรนะ อันนี้น่าจะต้องตัดออกได้ปะได้ ตัดออกก็ได้เฉือนมาครึ่งหนึ่ง เพราะถ้าเราไม่เอาตัวเขาออกก็เสร็จนะครับ ถึงบอกว่า เฮ้ยเริ่มเหนื่อยกับเขาแล้วนะฮะ <laughs> ลูกเหม็นเอามาโรยแท้ๆเขายังไม่กลัวเลย ยังแอบมาเจาะได้อีก ไม่เป็นไรเหลือแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ สู้กันไปนะฮะ ถ้ายอดยังไม่ตายก็เลี้ยงได้ต่อนะครับแต่ถ้ายอดตายก็ไม่ไม่รอดนะครับ เนี่ยมีหนอนมีตัวอะไรลูกไข่เต็มไปหมดเนี่ยดู ดูตัวไข่มันเห็นไหมเนี่ย ก็น่าจะใช่นะครับที่เขาบอกว่ามันมาแล้วมันมาวางไข่ด้วย เนี่ยนะฮะมันน่าจะมีไข่ของมันด้วยนะครับเปิดแฟลชให้ดูนะ อืม อืม เดี๋ยวจะหาตัวมาให้ดู ก็มันมากัดกินแบบเนี้ยมันจะไปรอดได้ไง ต้นไม้เราก็ตุยหมดแหละไม่เหลือ จะเฉาะให้ดู ถ้ามันเจาะไปถึงแก่นแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงรากแก่นปั๊บก็เรียบร้อย ตุยแน่นอน อยู่ตรงนี้แหละ เห็นไหมนะ เห็นไหม เห็นตัวมันไหมดำๆนะ กล้องไม่โฟกัสมาให้ดูหน่อย จะเอาออกมาให้ดู กล้องก็ไม่ยอมโฟกัสเลยไปโฟกัสอะไรก็ไม่รู้ ตัวอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยมันมีลูกมันด้วยนะ ลูกมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ ตัวเล็กๆเล็กๆเต็มไปหมด จะแกะให้ดูนะ อาจจะไม่ได้ชัดเท่าไหร่นะ <laughs> เพราะกล้องมันไม่โฟกัส เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะครับ ถึงบอกว่าเนี่ยดูยาเต็มต้นอย่างนี้มันยังไม่กลัวเลยเห็นไหมเนี่ย ไม่กลัวจริงๆเฮ้ยเออเอาได้เว้ย เห็นไหมไม่กลัวไม่กลัวเดี๋ยวทำกล้องให้โฟกัสก่อน ทำไมอ่ะ อืมโอเค อืม ออกมา ต้นไม้เราจะเหลือได้ไงเมื่อก่อนมันเจาะตรงนี้เนี่ยก่อนเจาะตรงนี้ ทีนี้มาเจาะกินตรงกลางแกนแล้วเนี่ยมันจะไปรอดได้ยังไงครับต้นไม้เรา ยังไงก็ไม่รอด <laughs> ถ้ามีพวกนี้อยู่ยังไงก็ไม่รอดครับ จะไป <coughs> เขาเรียกอะไรอะไปกำจัดยังไงหมด ถ้ามันกินยังไม่ถึงยอดกลางก็ยังพอนะแต่ผมมองแล้วไม่น่าจะรอด กินก็ไปครึ่งต้นแล้ว อยู่ตรงนี้เห็นไหมนะ ค่อยๆเขี่ยมันออกนะ ให้ เขี่ยมันออกมา เอามันออกมา เจอทุกวันเจอเกือบทุกวันนะฮะ นะนี่อย่าดื้อ เจาะกินนะแบบโหกินแบบนอนกินอยู่ในนี้สบายนะ มาดูกันตัวติดเดียวเนี่ย มาแล้วก็มาออกลูกออกหลานอะไรกันเยอะแยะมากมาย ผมก็ไม่อยากฟันต้นไม้เยอะกลัวว่ามันจะไม่รอดแต่ว่าถ้าเกิดมันยังเจาะแบบยังไม่ลึกเกินเนี่ยมันมีลูกด้วยนะเนี่ยลูกมันเห็นไหมเนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ย มาแบบนี้ก็คงจะรอดยากหน่อยนะ เห็นไหมครับ รอดยากนะแบบนี้ <laughs> เออแน่นอนจริงๆเว้ยเฮ้ย ต้นมันสูงใหญ่แล้วเนี่ยเห็นไหมฮะ คือต้นเนี้ยโดนสองรอบแล้วรอบแรกอะผมจับได้คาหนังคาเขาแล้วก็ เออ คิดว่ามันไม่มาแล้วก็เอายามาโรยมันนะ สุดท้ายแล้วมันก็ยังมาอีกนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็มีออกลูกออกหลานอะไรกันเนี่ย ลูกเต้าวิ่งกันในลุงตุงนังไปหมด ออกมาดิ ยังยังดื้อยังดื้อ อ่ะล้วงแล้วนะทีนี้ ล้วงแบบ ล้วงแบบไม่ไม่ไว้หน้าแล้วนะ อืม ล้วงแบบไม่ไว้หน้าแล้วอ่ะออกมา นี่ ดูแล้วกัน ของแท้ไหมแบบนี้ไหมของแท้ไหม ใช่ไหมของแท้ เนี่ยดวงแรด เขาเรียกกันดวงแรดนะผมก็ไม่รู้มันชื่ออะไรนะแต่ว่าเห็นเขาเรียกกันว่าดวงแรดในตัวเนี้ย ดูเลย ต้นไม้เรามันจะไปอยู่ได้ยังไงอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้มันมาระบาดอยู่อย่างนี้เนี่ย ตัวแค่นี้เนี่ยเจาะกินจนแบบดูดิ แผลลึกขนาดนี้ มันไม่ได้นะครับ ถ้าเรา ขืนปล่อยมันเป็นแบบนี้เนี่ย ต้นไม้เราหมดแน่นะครับ เหนื่อยใจ ผมจึงต้องเดินดูตลอดนะครับ เดินดูตลอดเลย ว่า เนี่ยปลูกไว้สองปี ปีกว่านี้ปีกว่าเกือบสองปีนะครับก็ต้องเดินดูกันตลอดเลย ตอนเย็นของผมผมก็ต้องเอามีขอเนี่ยเดินดูนะครับอย่างนี้ก็ไม่น่าจะรอดนะครับ <laughs> เอาละไม่รอดก็ช่างมันไม่เป็นไรนะครับ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น บางทีก็เริ่มท้อแล้วเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าผมก็จะถ้าต้นไหนต้นไหนที่มันตายผมก็จะกล้วยมาปลูกแทนนะเอากล้วยมาลงละเพราะว่ามะพร้าวเนี่ยคงไม่เอามาแซมแล้วแหละเพราะถ้าจะเอามาแซมอะแลว่า คงจะเล่นยากไม่เบา นะครับ ต้นไหนที่ยังไม่มามีมากินก็ยังโอเคอยู่ ลูกเหม็นเอ่ย อะไรนะก็ไม่รู้ลูกเหม็นทั้งยาเต็มไปหมดก็ยังไม่รอดนะครับเนี่ยดูลูกเหม็นเนี่ย สู้กันไปนะครับ ถ้าคิดว่าสู้ไหวนะ <laughs> ผมก็จะเดินดูเฉพาะต้นใหญ่ๆนะครับเพราะว่าต้นเล็กๆเนี่ยก็คือเขายัง เขาก็ยังไม่โดนกินเท่าไหร่ยังไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะครับเป็นห่วงก็คือต้นใหญ่ๆอย่างนี้แหละมันจะชอบมากินดูทั้งยาทั้ง ลูกเหม็นเต็มไปหมด ก็พยายามเดินดูเขาหน่อยต้นใหญ่ๆเงี้ยเราก็ ดูได้เท่าที่เราดูได้นะ ถ้าเราไม่เดินดูเลยเรียบร้อยแน่นอน มันเยอะมากๆ ก็จะแอบดูตามโคนนี่แหละ ตอนเนี้ย เขาจะไม่ค่อยมากินตาม ตามกิ่งก้าน เขาจะไปกินตามโคน เนี่ยดูลูกเหม็นอยู่ในนี้ อย่างนี้ก็ยังรอดอยู่ ต้นไหนไม่รอดก็ปลูกใหม่ครับ ไม่เป็นไร นี่ต้นกล้วยดีกว่าไหม ปลูกกล้วยยังไงก็ได้กินแน่นอน <laughs> อาจจะได้ อาจจะได้ เร็ม เนี่ยต้นนี้ก็เคยโดนแซะไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ยก็เอายามาโรยไว้ เพื่อไม่ให้โดนรอบต่อไปนะ ก็ต้องคอยมาดูเขาถ้าไม่มาดูเนี่ยผมว่าน่าจะรอดยาก เฮ้ยกล้วยน่าจะตัดได้แล้วเนี่ยยังไงกล้วยก็ยังพอได้กินนะครับ ตามริมริมแดนเนี่ยจะมีต้นใหญ่ๆต้นพวกนี้เราก็จะคอยมาเดินดูรอบๆของเขาต้นนี้ก็ประมาณปีกว่าแล้วปีกว่าเกือบสองปี ไม่ค่อยโตเท่าไหร่โตช้า นี่ <laughs> ยังไงก็มี นี่ก็ตุยไปต้นหนึ่งต้นใหญ่ๆตุยไปก็ต้องมาปลูกใหม่แต่ต่อไปนี้ไม่ไม่ปลูกแล้วพอละไม่ปลูกใหม่นะครับเอาเท่าที่มีแล้วก็ดูแลให้ดีแล้วก็ ต้นไหนที่ตุยก่อนก็ ไม่แซมแล้วนะครับ ไม่แซมใหม่แล้ว เอากล้วยปลูกเลยเพราะว่าผมมีน้ำอยู่แล้วไม่กลัว น้ำ พี อี อยู่แล้วท่อสาย พี อี ต่อไว้เรียบร้อย แต่กล้วยได้กินแน่ๆ <laughs> ดูนู่นเห็นป่ะดู เบลเลอร์เลยเห็นไหมนะเครือเบลเลอร์เลยยังไงก็ได้กินแน่นอน เจ็ดแปดเดือนได้กินกล้วยโอเคนะ จัดไปไม่เป็นไร ต้นไหนตุยไปแล้วก็เอากล้วยปลูกเลย <laughs> กล้วยปลูกยังไงก็ได้กินเนาะ วุ่นกับ การเดินดูนี่แหละ ผมก็ต้องมีเวลานะจริงๆก็บอกอ้าวนี่ สุกแล้วเนี่ย สุกแล้วสุกแล้ว นี่สุกเรียบร้อยเดี๋ยวเอา นกมาเจาะละ สุกเรียบร้อย นู่นอีก เดี๋ยวจะได้ตัด เนาะ <laughs> กล้วยแน่นอน โอเค อ่ะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวจะเดินดูรอบๆตรงนี้อีก แถวหนึ่ง ยังไงก็ต้องคอยดูกันไป ถ้าเกิดว่าเราไม่เดินดูเลยเรียบร้อยแน่นอน อันนี้ก็เคยมาโดนเจาะนะ รอบนึงละ ต้นนี้ ถ้าไม่ดูตอนแรกเนี่ยเรียบร้อยเหมือนกัน ต้นเนี้ยเรียบร้อยไปนี่ เพราะว่าเขามาเจาะกำลังดี เราเห็นพอดีไง ต้นใหญ่ๆ ต้นเล็กๆเขายังไม่เจาะ แต่บางทีก็เผลอไม่ได้นะ เผลอก็มาเล่นโคลนเหมือนกัน ช่วงนี้หน้าแล้งแล้ว ไม่ต้องตัดหญ้าบ่อย เอายามาโรยคิดว่าจะรอดนะ ก็เอานะ ก็รอดเป็นบางต้นนะ บางต้นก็ไม่รอดนะเนี่ย อย่างเงี้ย ต้นนี้ก็โตจนไม่รู้โตขนาดไหนอันนี้พักเดียวตุยไปแล้ว <laughs> ตุยไปก็เอามาปลูกใหม่ ตรงนี้ก็ นี่ก็ไม่มีแต่ยาละตรงนี้ เนี่ยก็หวงไอ้ต้นแบบเนี้ย ในนานี้ก็มีนะ ในสวนข้างล่างก็มี หวง เพราะว่าเราต้องเดินดูบ่อย เพราะต้นก็โตแล้วไง ถ้าเราไม่เดินดูบ่อยๆนี่เรียบร้อย ต้นนี้ใหญ่ที่สุด ปลูกทีหลังเขาแต่ใหญ่มากเลย เขาน่าจะ มีการเจริญเติบโตที่ดีมาก แต่ว่าก็ต้องคอยเดินดูโคนเหมือนเดิม เอาน่ะ มันต้องมีรอดให้เราได้กินบ้างแหละ ให้เราได้ชิมบ้างแหละเนาะ ยาเต็มไปหมด สวยไหม ดู ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าแล้งแล้ว ก็ต้องเตรียมรดน้ำแล้วนะ รดน้ำเขาหน่อย บางคนบอกว่าให้กำจัดมันเลย เผานู่นนี่นั่น โอ้ มัน ผมว่าเผาต้นนั้นเดี๋ยวมันมาอีก <laughs> แถวเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันระบาดมาจากไหนอะ ที่มันมันระบาดมาจากตรงไหนอะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เผามันไม่หมดอะ ก็เอายาเอาอะไรมาโรยช่วยแล้วกันนะฮะ พยายามทำโคนให้มันโล่งๆหน่อย แล้วก็เราจะได้มองเห็นไง ยาทั้งนั้นน่ะดูดิ เห็นไหมเนี่ย เขียวๆม่วงๆอ่ะ เยอะแยะมากมาย ดูมีปะ หวงต้นใหญ่ๆนี่แหละ ต้นเล็กๆไม่เท่าไหร่หรอก ต้นใหญ่ๆ เสียเวลาปลูกไง เสียเวลาเขาเรียกว่าไม่ใช่เสียเวลา เราดูแลมันมานานหลายปีเป็นปีสองปีอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากให้มันโดนเจาะนะ เราก็ต้องเดินดูมันหน่อย นิดนึงก็ยังดี ส่วนในสวนนู่นอะผมก็ทำใจแล้วเหมือนกัน <laughs> ในสวนตรงนู้นอะ เยอะแยะเห็นไหมฮะ สองร้อยต้นได้นะ จากการที่เรา ปลูกไปลองรับนับคำนวณดูก็ประมาณเกือบสองร้อยต้นได้ เนี่ยปีกว่าๆ เขาก็ลากเดินแล้วใช้ได้แล้วอะไรแล้วเรียบร้อยนะครับเพียงแค่ตอนนี้เราก็เนี่ยอย่างต้นเล็กๆเนี่ยตุยต้นใหญ่เขาตุยไปปกติเขาจะต้องต้นขนาดนี้แล้ว ตุยไปแล้วเอามาปลูกใหม่ ต้นไหนตุยไปแล้วก็เอามาปลูกใหม่เนี่ย เนี่ยปกติมันต้องต้นขนาดนี้แหละ อืม ต้นนี้นี่ก็คือโดนเจาะไปแล้ว อย่างเงี้ย โดนเจาะไปแล้วแล้วเขาก็ออกมาเป็นหน่อพญานาคมาแล้วอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่ค่อยโตแล้วอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ มีเพื่อนๆหลายคนบอกให้ตัดทิ้งไปเลยมันไม่โตหรอกปลูกใหม่เลยดีกว่า ของเก่าเนี่ยตัวด้วงกิน แล้วเขาก็แทงหน่อมาข้างๆอย่างนี้ เพื่อจะเอาตัวรอด แต่ถามว่ามันจะโตไหมก็ไม่โตก็ไม่เป็นไรเอาทิ้งมันไว้อย่างนี้แหละ <laughs> อ่ะโอเค วันนี้ก็พาเดินชมสวนอีกเช่นเคยเดี๋ยวดันน้ำกันหน่อยนึงรดน้ำกันสักหน่อยนึงนะครับ เขาจะได้มี ชุ่มความชุ่มชื้นหน่อย เพราะว่าต่อจากนี้มันเป็นหน้าแล้งตลอดแล้วเราก็ต้องดันน้ำช่วยนะครับ ถ้าไม่ได้ดันน้ำช่วยเขาเดี๋ยวเขาจะแห้งแล้งเกินไป อันนี้ต้นกล้วยก็มาเล็มๆใบเอาหน่อยนึง เดินดูรอบๆโคนกันนิดนึง โอเค ต้นกล้วยเอานะยังไงก็ได้กินต้นกล้วยเนี่ยถางๆเขาหน่อยให้เขาโล่งๆอย่างเงี้ย ดูโคนกันนิดนึง โอ้ กล้วย เฮ้ย สุกแล้วนี่ เครือนึงนี่นี่เห็นไหม สุกแล้วนะ เดี๋ยวเอาลูกน้องมาตัด โอเคได้อยู่ ต้นใหญ่ๆ เดินดูเฉพาะแค่ต้นใหญ่ๆนะ ต้นเล็กๆไม่ไม่เดินดูหรอก <laughs> เพราะว่ามันมันยังไม่กินอ่ะ เราเสียดายต้นโตไงต้นใหญ่ ปีปีหน่อยๆดู กำลังสมบูรณ์เลยแหละ กำลังอวบ อวบมากๆด้วงก็จะมา <laughs> ตรงนี้ผมโรย มะละกอไว้ตรงนี้ก็โรยมะละกอไว้มะละกอก็จะมาขึ้น เนี่ยอาจจะมีต้นมะละกอขึ้นปลอมแปลมเดี๋ยวรดน้ำเขาหน่อย การรดน้ำของผมก็จะต้องมาเปิดน้ำตรงนี้นะครับ เปิดน้ำให้น้ำเข้าไปในไดแล้วก็ เข้าไปอย่างนี้แล้วเราก็ปั่นยกกันเอาฟุบ อย่างนี้น้ำก็จะไหลออก นี่ก็เป็นก๊อกเล็ก ก๊อกเล็กก็คือเปิด สายนี้ สายก๊อกเล็กๆตรงนี้ไว้ล้างมือเอาไว้ฉีดต้นไม้ได้ ไม่ขาดหรอกน้ำก็พยายามลดเขาหน่อย เพราะถ้าเราไม่ลดน้ำเขาเลยเขาจะแห้งแล้งเกินไป เหนื่อยนะ <laughs> ทีแรกก็คิดว่าเอ้ยมันปลูกได้มันมะพร้าวมันไม่อะไรหรอกปลูกทิ้งๆไว้ยังไงก็ได้กินโตโตโตที่ไหนได้โหแถวนี้ผมเรื่องของเรื่องเอาหลังหลังที่ผมอยู่เนี่ยแถวแถวเนี้ยคือมันมีป่าอ้อยนะครับผมก็รู้แล้วแหละว่าไอ้ตัวด้วงเนี่ยมันน่าจะมากับอ้อย เพราะมันน่าจะอยู่กับพวกอ้อยโดยตรงเลยแหละ แมงกว่างตัวด้วงอะไรพวกเนี้ย อยู่กับอ้อยมันก็ หลังจากกินอ้อยเสร็จมันก็มากินมะพร้าวมั่งเปลี่ยนรสชาติน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เนี่ยดูดิใบมันแข็งแรงสมบูรณ์สวยเขียวเห็นไหม เวลาเราหัวสาธนุถนอมรดน้ำใส่ปุ๋ยกันอย่างดีสุดท้ายแล้วมันไม่รอดเนี่ยโอ้โหมันมันน่าเศร้าใจ คิดแล้วมันก็น่าเศร้าใจใช่ไหม ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาปุ๋ยมาลง นิดนึง อันนี้ปลูกมะละกอไว้ตรงนี้ รากไม้ไผ่มาเต็มไปหมดเลย รากไม้ไผ่เยอะมาก อ่ะทีนี้เราก็จะไป เปิดน้ำ เปิดน้ำวาล์วตรงนี้กันหน่อยเพื่อจะให้รดในสวน เปิดน้ำวาล์วนี้ก่อน เปิดวาล์ว เปิดน้ำ ต้นใหญ่ๆดู ต้นก็สวยๆนะ แล้วก็มาปิดก๊อกนี้ก่อน เปิดก๊อกแรกก่อนปิดก๊อกนี้ไว้ อ่านี่ก็มีออกไงกล้วยนะยังไงได้กินแน่นอนเชื่อผม <laughs> สุดยอด เฮ้ยคุณนายมา เจออีกตัวหนึ่งแล้วคุณนายเมื่อกี้ ใช่ แย่เลย นู่นน่ะต้นนู่นน่ะต้นเดิมนั่นแหละรูเดิมต้นเดิมเลยมันมากินอีกแล้วเนี่ยขนาดมีลูกหมงลูกเหม็นนั่นแหละเนี่ยให้ดูฮะลูกเหม็นยาเอออยู่ตามโคนเห็นไหมเนี่ย เนี่ยลูกเหม็นกับยาอยู่ตามโคนอย่างเงี้ยเขายังไม่กลัวเลย <laughs> ต้องเดินดูเกือบทุกวันนะครับ โอเคไม่เป็นไรต้นไหนตุยไปผมก็ ผมก็เอากล้วยมาปลูกเลย <laughs> สบายใจ ไม่ต้องมานั่งเครียดแล้วนะฮะ เอาเท่าที่ไหวนะครับเนี่ยอย่างต้นอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเนี่ยโอ้เขาแข็งแรงสมบูรณ์มากแล้วก็เนี่ยน้ำท่าน้ำท่าผมมีพร้อมนะครับผมว่าน้ำท่าผมก็ไม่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 น้อยนะก็คือใช้ได้แหละ เดี๋ยวก็เราก็ถ้าต้นไหนตุยก็คือ เราก็เอา กล้วยไปปลูกเลยได้อยู่ไม่ยาก ไม่ได้ยาก เพราะบางทีก็เกิดอาการท้อแท้เหมือนกันนะ นึกออกว่าเราเราก็คาดหวังอะว่าเออเวลาเราปลูกต้นไม้เราก็อยาก เราก็อยากให้ต้นไม้เรามันรอดนะ ปีปีกว่าๆสวยเลย โอเค